สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาทำ อ่านไพ่อยากบอกอะไรคุณเป็นแบบแรนดอมนะคะ แบบแรนดอมก็คืออ่านไพ่โดยรวมให้คุณ จบในคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าภาพรวมโดยชะตาของคุณไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่านะคะ ในเรื่องราวการเงินของคุณเป็นเช่นไร มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เรื่องราวการเงินของคุณ การเงินของคุณอาจจะตึงๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของ การมีหนี้สิน หรือว่าคุณมีความทุกข์ใจความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน อาจจะมีการติดขัดหรือว่ามีปัญหานะคะ หรือว่าเงินที่คุณใช้จ่ายเนี่ยไม่พอนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของการเงินเนาะ The Devil ไพ่ใบต่อไป King of Wands คุณกำลังรอข่าวเกี่ยวกับการเงินอยู่ หรือคุณกำลังรอ ที่จะได้รับเงินเข้ามา หรือว่ารอคอยว่าให้ใครมาช่วยเหลือคุณ หรือจะมีทางใดที่จะทำให้คุณได้เงินมานะคะ มันเป็นไพ่ของการรอคอยนะ เกี่ยวกับการเงินนั่นเอง หรือว่าคุณอาจจะมีความกลุ้มใจ มีความกังวลใจในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทอง ไพ่ใบนี้คือการวิงวอน การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มีปาฏิหาริย์ให้คุณได้เงินเข้ามาใช้นะคะ ให้คุณ ได้เงินเข้ามาใช้ทันเวลา หรือว่ามีเงินเข้ามาหมุนใช้ในชีวิต หรือได้เงินมาทำทุนมาลงทุนอะไรต่างๆ มันเป็นความกังวลใจนะคะ ที่จะเกิดขึ้นของคุณนะตอนนี้นะ ที่ไพ่อยากบอกคุณ แต่ถามว่าถ้าคุณจะได้เงินไหม เงินที่คุณรอคอยก็จะได้นะคะ ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นหน่อย คุณจะได้เงินนี้แหละ จะได้เงินก้อนเข้ามาแหละ มาต่อลมหายใจมาต่อชีวิตหรือมาลงทุนน่ะ เงินที่คุณรอ มันกำลังจะมานะคะ คุณได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ แต่คุณก็จะได้ Eight of Wands เป็นไพ่ของความเชื่อมั่นศรัทธาที่คุณมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อมั่น การขอพร การอธิษฐานจิต แล้วก็การลงทุนนะคะ การเอาเงินมาลงทุนมาต่อยอดธุรกิจ นี่คือไพ่การเงินของคุณนะ ถือว่า อาจจะมีความตึง อาจจะมีความกังวลใจนะคะ แต่ว่าในที่สุดคุณก็จะได้เงินก้อนนี้มาค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนทางคนให้ทางการหยิบยืมทางการกู้อะไรต่างๆ มันก็มีแนวโน้มรวมถึงลาภลอยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าหมอควีนทำแบบ แรนดอมทั่วๆไปเป็นภาพรวมโดยรวมว่า เรื่องราวการเงินการงานสุขภาพความรักของคุณนะคะ ภาพโดยรวมเนาะโอเค นี่เป็นไพ่การเงินเรามาดู เกี่ยวกับ การงานของคุณจะเป็นเช่นไร การงานของคุณถ้าคุณรอข่าวคราวเกี่ยวกับงานคุณจะได้งานใหม่หรือจะได้ทำงานที่ถูกใจคุณนะ จะมีผู้ใหญ่มายื่นข้อเสนอหรือให้การช่วยเหลือชักชวนคุณไปทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกกังวลหรือเบื่อหน่าย ในสถานที่ทำงานเก่าหรืออาจจะมีความอึดอัดใจ มีความไม่สบายใจหรือว่า เขาเรียกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก มันเป็นอาการของการเบื่อการเซ็งในสถานที่ที่นี้หรือว่า เงินมันไม่ขยับหรือคุณต้องการ ได้งานที่มันตอบโจทย์ที่มันได้เงินเยอะกว่าเดิมนะคะเป็นการทำงานแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งสภาวะการเหน็ดเหนื่อยการท้อแท้หมดพลังใจ ดวงของบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือกำลังมองหางานใหม่อยู่ นะคะซึ่งมันมีแนวโน้มของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ย้ายโต๊ะย้ายตำแหน่งย้ายงานย้ายที่ทำงานเป็นไปได้หมดเลยในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง งานประจำหรืองานที่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์หรือมันไม่ได้แบบ ทำเงินให้คุณเพิ่มพูนทวีคูณสักเท่าไหร่ ไพ่ของการงาน King of Swords สถานที่อึดอัดใจ การที่คุณไม่รู้สึกแบบว่าอยากจะทำสักเท่าไหร่นะตรงนี้นะคะหรือว่า มันทำแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์คุณ คุณกำลังคิดกำลังทบทวนว่า ควรจะทำต่อไปหรือควรจะเปลี่ยนดีหรือว่าเมื่อไหร่งานเนี้ย ถึงจะได้รับคำตอบคุณก็รอคอยเกี่ยวกับการงาน ขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดนึงนะคะ ทิศทางการงานของคุณเป็นเช่นไร มันก็จะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นแล้วก็ อาจจะเกิดจากความร่วมมือของคนที่มาช่วยคุณหรือมีเพศตรงข้าม ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณนะคะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการหยิบยืมเงิน ให้การช่วยเหลือในการแนะนำสถานที่ทำงานใหม่ ให้การช่วยเหลือในการช่วยขยายสินค้าของคุณหรือว่าชักชวนคุณลงทุนหรืออะไรก็ตามแต่ มันจะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ สถานที่ที่คุณทำอยู่ตอนนี้การงานที่คุณทำนะตอนนี้ถ้าเป็นลูกน้องคนอื่นมันจะเป็นงานประจำที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมันเป็นงานที่เงินมันไม่ค่อยตอบโจทย์คุณเท่าไหร่ยกเว้นท่านที่ทำงานธุรกิจของตัวเองนะคะเงินมันถึงจะตอบโจทย์นะแต่มันก็ยังช้าๆอยู่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะเรามาดูด้านสุขภาพของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ สุขภาพของคุณในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะมีความเครียด มีความกังวลคิดมากคิดไม่ออกปัญหาเยอะนะคะหลายๆปัญหาเข้ามารุมเร้า ทำให้คุณอาจจะเป็นไมเกรนนะคะ ภาวะซึมเศร้าต้องระวังหรือว่าโรคเครียดนะคะ เครียดลงกระเพาะ หรือว่า มีความทุกข์ความกังวลนอนไม่ค่อยหลับในช่วงนี้เลือดลมไม่ดีนะคะ หรือว่า ระวังของความดันต่างๆนะคะ หรือว่าชาตามนิ้วตามแขนอะไรสุขภาพในช่วงนี้ถือว่าเป็นสุขภาพที่ค่อนข้างตึงๆนะคะ ตึงเครียดแล้วก็ ดูคุณในตอนนี้จะไม่ค่อยร่าเริงแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมเป็นบางท่านเท่านั้นนะ อันนี้ในเรื่องสุขภาพเนาะ ต้องออกกำลังกายดูแลสุขภาพทานน้ำเยอะๆ Death or Rebirth การเกิดแก่เจ็บตายค่ะ มันเป็นไพ่ของสุขภาพนะคะ แล้วก็ด้านอายุนะคะ เป็นไปตามอายุสุขภาพคุณอาจจะแบบ เจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเริ่มอายุมากขึ้น ยกเว้นท่านที่ ทานอาหารที่เรียกว่ามีประโยชน์หรือดูแลสุขภาพได้ดีก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่พลังงานของไพ่บ่งบอกว่าผู้ที่ดูอยู่ตอนนี้มีสุขภาพที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ คือมีความเครียดสะสมนะ มีความกังวลแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ในช่วงนี้คือหน้าซีดๆหน่อยดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไพ่ความกังวล การจัดระเบียบ การคิด นะคะ การทบทวน การวิเคราะห์ การวางแผนในชีวิต การคิดล่วงหน้า บางทีก็คิดมาก ทำให้ สุขภาพกาย สุขภาพใจย่ำแย่ไปด้วยนะคะ ต้องระวังในเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากในช่วงปีนี้นะ ถึงท่านที่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ยังต้องดูแลสุขภาพให้ดีต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำออกกำลังกายนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับทุกท่านมากๆเลย อาจจะทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อย นี่เป็นการทำงานเหนื่อยและพักผ่อนน้อย ทำให้สุขภาพทรุดโทรมได้นะคะ ต้องระวังหน่อย เรามาดูเรื่องโชคลาภกันนะ โชคลาภของคุณเป็นเช่นไร คุณจะมีโชคลาภไหมไพ่อยากบอกอะไร การรอคอย การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีค่ะ มีนะ มีบ้าง มีบ้าง เป็นบางครั้งบางช่วงนะคะ บางช่วงบางครั้งได้ลาภมาก้อนโต นะคะ ก็คือหลักหมื่นหลักแสนนะคะ หลักหลายๆแสนหรือหลักหลายๆหมื่น บางท่านก็หลายพันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าดวงแต่ละท่านแต่ละคน แต่ได้เงินมาก็หมดไปค่ะ ลาภลอยมันเป็นเหมือน ได้เงินมาก็ต้องออกไปต้องใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าต้องใช้หนี้ ใช้สินหรือว่า มันเป็นเงินที่เข้ามาปุ๊บมันก็ต้องออกนะคะ มันเป็นเงินที่แบบ ในลักษณะของคุณต้องจับจ่ายออกไปนะคะ มันเรียกว่าดวงลาภลอยของท่านมีบ้างนะคะ มีบ้างในบางช่วงบางเดือนนะ อยู่ที่บุญกุศลบุญวาสนาค่ะ เนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรให้โชคให้ลาภให้ลาภลอย แต่อย่ามุ่งไปทางลาภลอยอย่างเดียวนะคะ การทำงานของท่านมันชัวร์กว่าเนาะ แต่ว่าลาภลอยได้มาก็ถือว่าเป็นบุญเก่าบุญใหม่ของเรานะคะ ที่ท่านเนี่ยทำแล้วก็สร้างบุญกุศลช่วงจังหวะช่วงดวงของท่านที่ดวงขึ้นดวงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรามาดูสรุปภาพรวม Page of Swords ความมุ่งมั่นตั้งใจของท่าน อุปสรรคปัญหาจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องสู้ต้องดิ้นรนต้องอดทน แล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่ท้อก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะไพ่ The World การเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าคนต่างประเทศจะเดินทางมาหา หรือตัวท่านเองนะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศในตอนนี้ หรือจะมีคู่ครองต่างชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการผจญภัยของท่านชีวิตชีพจรลงเท้านะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายทางย้ายที่ทำงานใหม่ หรือว่ามีความคิดที่จะไปแสวงหาโอกาสของตัวเองใหม่ ๆ ครอบครัวทำเพื่อคนที่ท่านรักนะคะ ท่านก็จะเป็นคนที่อ่อนโยน มีความเมตตา มีความใจดีนะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือ แบ่งปันทำบุญกุศล สร้างบุญกุศลนั้นนะคะ ปีนี้เนี่ยท่านผู้ชมพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นะคะขอพรให้เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆ ปีนี้ท่านจะค่อนข้างจะมีความศรัทธาหรือว่าปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาทำสมาธินะคะ เป็นอย่างมากเลยถือศีลนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าทำดีย่อมได้ดี พยายามแบ่งบุญทำบุญทำกุศลสร้างทานบารมีต่างๆ บุญกุศลนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่าเกิดปาฏิหาริย์มีสิ่งที่ดีๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคอยมอบคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองท่านผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่ หมอควีนขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ มากดติดตาม กดแชร์ มาคอมเมนต์ ขอให้ทุกท่านเนี่ยจงโชคดีร่ำรวย พบสิ่งที่ดีๆนะคะ มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปในปี 2565 นี้นะคะ สวัสดีค่ะ